ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็จะมาขอพูดถึงรายชื่อรถมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆ ที่คาดว่าในแต่ละค่ายจะนำมาเปิดตัวที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ โดยเริ่มจากค่ายแรกกันเลยครับ นั่นก็คือทางฝั่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งคาดว่าในปีนี้เราจะได้เห็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากพวกเขาอย่างน้อย สอง รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ เอส พัน เอ็กซ์ อาร์ โฉมปรับสีรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวในทวีปยุโรปไปเมื่อกลางปี และ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อาร์ ที โฉมใหม่ ที่ไม่ได้มีแค่การปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้ผ่านมาตรฐานระดับ Euro ไฟว์ เท่านั้น แต่ยังมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของหน้าตาเปลือกนอกใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ยังรวมถึงฟีเจอร์เสริมที่เพียบพร้อมกว่า แถมยังเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขี่มากขึ้นอีกด้วย ส่วนค่ายถัดมาก็คือทาง จี พี เอ็กซ์ รถมอเตอร์ไซค์แบรนด์ไทยที่เรารู้จักกันดี โดยในคราวนี้ครับ พวกเขาได้มีการคอนเฟิร์มอย่างชัดเจนแล้วว่าจะมีการเปิดตัวเจ้า จี พี เอ็กซ์ Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น Minor Change ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ แบบคันจริงๆ เป็นครั้งแรก แต่ก่อนหน้านั้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พวกเขาจะมีการเปิดตัวมันบนแพลตฟอร์มออนไลน์ก่อน ซึ่งรายละเอียดแท้จริงของตัวรถจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามกันต่อไปและอีกคันนะครับก็คือเจ้า จี อาร์ สองร้อย อาร์ ที่เราก็เพิ่งได้รับข้อมูลใหม่มาเหมือนกันนะครับว่าทาง จี พี เอ็กซ์ กำลังจะเผยโฉมสีใหม่ของมัน ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ซึ่งหน้าตาของมันจะเป็นอย่างไรก็รอชมกันได้ส่วนค่ายถัดมาก็คือในฝั่งของ Honda ครับที่เราคิดว่ายังไงพวกเขาก็จะต้องยังคงมีการเปิดตัว ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ รุ่นใหม่อยู่เช่นเคย เนื่องจากมันเป็นแผนในภาพเงาที่พวกเขาได้ขึ้นเอาไว้เมื่อต้นปี นอกจากนี้ในงานเดียวกันพวกเขาก็จะต้องมีการเปิดตัว Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ กับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ที่เพิ่งปรับโฉมแบบ Minor Change ไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ในทวีปยุโรปด้วยและโมเดล Big Bike อีกหนึ่งคันที่คาดว่าจะเปิดตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ จากค่ายปีกนกอีกเช่นกันก็คือทางฝั่งของ Honda ซี บี หนึ่งพัน อาร์ ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่เป็นที่เรียบร้อย และคาดว่าทาง Honda ก็ไม่น่าจะรอช้าเอามาเปิดตัวในงานนี้เหมือนในหลายๆปีที่ผ่านมาที่พวกเขานำโฉมปรับสีของมันมาวางจำหน่ายในประเทศไทยของเราเร็วมากๆ ส่วนในฝั่งของค่ายยักษ์เขียวคาวาซากิที่เพิ่งมีการเผยโฉมรถมอเตอร์ไซค์โมเดลใหม่ทั้งหมด ห้า รุ่นในทวีปยุโรปด้วยกัน เราก็คาดว่าทั้ง ห้า คันที่พวกเขาเพิ่งเผยโฉมไปเนี่ยมีโอกาสจะถูกนำมาเปิดตัวในงาน Motor Expo สอง พันยี่สิบ ทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ เค แอล เอ็กซ์ สามร้อย และ เค แอล เอ็กซ์ สามร้อย เอส เอ็ม หรือถ้าให้เรียกคุ้นหูกันหน่อยก็คือ D-Tracker สามร้อย ทั้งนี้ก็เพื่อให้มันสามารถทำตลาดแข่งกับ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล และ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย Rally ได้อย่างทันทีทันใดนั่นเอง ส่วนอีก สอง คันก็แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นเจ้า แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ และ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ อาร์ ที่เพิ่งเผยโฉมไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ซึ่งทางคาวาซากิประเทศไทยเองก็คงจะไม่รอช้าเช่นกันครับ รีบเปิดตัวมันในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ทันที เพื่อที่ว่ามันจะได้ชนกับเจ้า ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ อาร์ เอส พี ที่ทาง Honda เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยไปเมื่อไม่กี่วันก่อน และคันสุดท้ายก็คือเจ้า แซด เอช ทู เอส เอ็กซ์ เอส อี ที่ได้รับการอัปเดตในเรื่องของชุดระบบกันสะเทือนไฟฟ้า ซึ่งโดยความที่เมื่อปีที่แล้วครับ ทางคาวาซากิเนี่ยได้มีการเปิดตัวเจ้า แซด เอช ทู ร่างพื้นฐานของมันอย่างทันทีทันใดในงาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ดังนั้นในปีนี้เนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสสูงเช่นกัน ที่พวกเขาจะเดินเกมเร็ว เอาร่างอัปเกรดของมันมาเปิดตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ต่อกันที่ค่าย Royal Alloy ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถสกูตเตอร์ดีไซน์อังกฤษ และก่อนหน้านี้ครับ พวกเขาก็ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเช่นกัน ว่าจะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือเจ้า จี พี สามร้อย เอส และ ที จี สามร้อย เอส ซึ่งอันที่จริงเนี่ยพวกเขาก็ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดของตัวรถแบบคร่าวๆไปแล้ว เหลือก็แค่การรับชมตัวจริงในงานมหกรรมยานยนต์ที่จะจัดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้าก็เท่านั้น ขณะที่ในฝั่งของ Suzuki ครับโมเดล Big Bike ที่พวกเขายังค้างอยู่ก็จะมี V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ ทั้งรุ่นพื้นฐานและ เอ็กซ์ ที ที่ถูกเผยโฉมเป็นครั้งแรกในโลกที่งาน อี ซี เอ็ม เอ Show สองพันสิบเก้า ซึ่งในตอนนี้เนี่ยถือว่าทิ้งห่างระยะเวลามา หนึ่ง ปีพอดีแล้ว ดังนั้นทาง Suzuki จึงไม่ควรจะรอช้าไปมากกว่านี้รีบนำมันมาเปิดตัวได้แล้วเหมือนอย่างที่พวกเขาเคยทำมากับรถมอเตอร์ไซค์ Big Bike รุ่นอื่นที่มักจะเปิดตัวช้ากว่าตลาดโลกแค่เพียง หนึ่ง ปีเท่านั้น และในขณะเดียวกันสำหรับเจ้าคาตานะที่เพิ่งมีการปรับสีใหม่นั่นก็คือคาตานะ Black Gold และคาตานะ Red Gold ก็มีแนวโน้มสูงที่จะถูกนำมาเปิดตัวในงานมหกรรมยานยนต์ที่จะถึงในเร็วๆนี้เช่นกันเนื่องจากในปีที่แล้วเนี่ยทางซูซูกิก็มีการเปิดตัวคาตานะ Black หลังเปิดตัวในประเทศญี่ปุ่นไปเพียงไม่กี่เดือนเหมือนกันข้ามมาที่ฝั่ง Triumph Motorcycle และย้อนไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้เราก็ได้รับข้อมูลยืนยันจากทางผู้บริหารมาเองนะครับว่าในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ เนี่ยพวกเขาจะมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์โมเดลใหม่อีกหนึ่งรุ่น ซึ่งแม้พวกเขาจะไม่ได้มีการบอกไว้นะครับว่ามันจะเป็นรุ่นอะไร แต่ถ้าหากดูจากแนวโน้มต่างๆแล้วเราก็คาดว่ามันจะเป็นเจ้า Tiger แปดห้าศูนย์ Sport ที่จะกลายมาเป็นตัวล่างคันใหม่ล่าสุดในตระกูล Tiger ส่วนค่ายสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือในฝั่งของ Yamaha ที่ในตอนนี้ครับเราสามารถยืนยันได้แค่เพียงรุ่นเดียวจริงๆนั่นก็คือเจ้า เอ็ม ที ศูนย์สาม ที่พวกเขาเพิ่งได้มีการชิงเปิดตัวแบบสั้นๆให้สื่อได้ชิงทดสอบกันไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเหลือแค่เพียงการรอเปิดราคาในงานมหกรรมยานยนต์ Motor Expo สอง พันยี่สิบ ส่วนในฝั่งของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยโมเดลที่พอเป็นไปได้มากที่สุดก็จะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันครับ นั่นก็คือเจ้า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด และ เอ็ม ที ศูนย์เก้า แต่ก็ถือว่ามีโอกาสน้อยมากๆอยู่ดีครับ เพราะในการทำตลาดรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่ผ่านมาของทางยามาฮ่านั้น มักจะใช้เวลาหลังการเผยโฉมในทวีปยุโรปอย่างน้อยครึ่งปีถึงจะนำมาวางจำหน่ายในประเทศไทยของเราได้ ซึ่งในกรณีนี้ไม่นับเจ้า Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน และ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน เอ็ม ที่จู่ๆก็สร้างเซอร์ไพรส์ขายในประเทศไทย หลังการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแค่เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น สุดท้ายนี้ครับ รายชื่อรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดที่เรากล่าวมา อาจจะไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดที่จะถูกนำมาเปิดตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ก็ได้ เพียงแต่โดยส่วนตัวทีมงาน MotoRival มองว่ารุ่นที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อมามีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆ ที่จะถูกนำมาเปิดตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ นี้ก็เท่านั้น แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นแตกต่างออกไปอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามา เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลไปด้วยกัน แล้วเดี๋ยวในวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นวันที่ทางผู้จัดเปิดให้สื่อมวลชนได้เข้าไปดูรถตัวเป็นๆกันก่อน ทางทีมงาน MotoRival ก็จะรีบนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงให้เพื่อนๆทราบกันโดยเร็วที่สุดแน่นอน ซึ่งทางนี้เราก็ขอฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel หรือถ้าอยากดูไลฟ์สดๆ ก็ไปกด Following และกด See First Fanpage Facebook MotoRival รอไว้เลย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปจากพวกเรา และสำหรับในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ